และวันนี้พี่จะมานำเสนอ map ใหม่โคตรโหดอันตรายโอ้โหแชงคูดฮาคีแรงจริง ใครจะโหดเท่าแชงคูดมั่งเนี่ยปะโถเอ้ยผมเองเป็นแบบ PVP โคตรโหดโคตรอันตรายแล้วก็ใช้ฝีมือมากๆ แล้วก็เจอไคโดโอ้โหคาคีแรงจริงนะครับผมแดงคลิปนี้จะเป็นยังไงโปรดติดตามชมได้เลยครับ NamDaeng จะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลย แต่ตอนนี้ขอนอนก่อนละกัน ถ้าคุณเบื่อสายฟรีแล้วอยากมาเป็นสายเทพทู นี่เลยร้านชานมหวานเย็นนั่นเอง รับบริการกด game pass แบบต่างๆ ทั่วราชอาณาจักรเดี๋ยวก่อนยังไม่พอ มีระบบเติม Robux ID pass อีกด้วย ที่สำคัญรหัสใหม่ก็เติมได้ แต่มีพรีเมียมเติมไม่ได้นะ ID ติดเมลเขียวทำเป็นเมลแดงก่อนนะถึงเติมได้สำหรับคนสาวก Blox Fruits มี ID ไก่ตันอีกด้วย มีทั้งกล่องเล็ก กล่องกลาง กล่องใหญ่ แต่ตอนนี้มีโปรโมชั่นลด 10%อีกด้วย ลิงก์ใต้คลิปเลย เบื่อกันหรือยังการเล่นเกมไม่โหดกันสักที ถ้าอยากเป็นสายเทพทู นี่เลย เว็บ Khanthep มีทั้งกดผลปีศาจและ game pass Blox Fruits กล่องสุ่มไก่ตันเริ่มที่ 39 บาท มีเยอะแยะเลย ยังไม่พอมีศูนย์รวมเติมเกมมากมาย เช่น ROV Free Fire Valo PUBG ที่นี่ที่เดียว เว็บ Khanthep รับประกัน confirm ทุกคนเป็นเหมือนกันไหมไม่รู้จะเล่น map อะไรดี เบื่อมากเลยอ่ะ มีแต่ map เดิมๆทุกคน ไม่ Blox Fruits ก็แบบอื่น map นู้นแบบนี้ออสตง All Star แต่ไม่มี map ใหม่ๆสักที เป็นเหมือนพี่ไหม ไม่รู้จะเล่นอะไร สัปดาห์นี้ไม่รู้ว่ามี map อะไรที่น่าสนใจหรือเปล่านะทุกคน แต่พี่อ่ะเห็น map หนึ่งเว้ยโคตรน่าหนุกเดี๋ยวให้ดูนะครับทุกคน ต้องขอขอบคุณช่อง YouTube คนนี้มากเลยนะครับ น่าจะเป็นช่องต่างประเทศนะทุกคน map ใหม่เว้ยโคตรหนุก เดี๋ยวให้ดูนะครับว่าเป็นยังไง อันนี้เหมือนเขาสร้างกำลังสร้างนะ ไม่รู้ว่าเขาเป็นเจ้าของ map หรือเปล่านะทุกคน ดูดิ อันนี้แค่เป็นโลโก้ของเกมเขานะทุกคน อันนี้คือตัวอย่างประมาณ 1 เดือนที่แล้วนะทุกคน ตัวอย่างของเกมเขานะ เดี๋ยวดูนะครับ โอ้โห เหมือนแบบ PVP อะทุกคน เห็นปะต่อสู้เยสอย่างรู้ว่า อันนี้เหมือนคล้ายๆเกมแนวแบบ PVP แล้วก็ฟาร์มไปด้วยนะทุกคนเห็นไหมนี่เดี๋ยวให้ดูเมื่อกี้นี้มีหลอดเลือดนะครับทุกคนเห็นไหมอ่ะดูทุกคนมีหลอดเลือดข้างบนเห็นไหมมีหลอดเลือด HP กับ EP ทุกคนน่าหนุกจัดแบบนี้ทุกคนน่าสนใจนะครับ สัปดาห์นี้แล้วก็ปีนี้น่าจะสนุกแน่นอนครับไอเกมนี้กำลังเปิดตัวอยู่นะทุกคนแบบนี้กำลังเปิดตัวอยู่ ไม่แน่ใจว่าเขาเป็นเจ้าของ map หรือเปล่านะทุกคนแต่อันนี้โคตรสวยภาพแบบทุกคนดูดูดูโอ้แบบยังสวยอันนี้พี่เปิดภาพ HD อย่างวันนี้นี่เปิดตัวก็แชงเลยอ่ะแชงคูนเลยอ่ะโอ้โหโคตรเท่นี่โลโก้ของ map เขานะทุกคนดูโลโก้ของ map เขาดิอัศจรรย์จัด อันนี้เหมือนไอโรมิอูดเหรอหรือ <laughs> พี่ขอโทษแล้วกัน อันนี้เหมือนคล้ายๆของสัตว์เลี้ยงของบิ๊กมัมป้าทุกคนสัตว์เลี้ยงของบิ๊กมัมเหรอ อันนี้ใช่หรือเปล่าวะอันนี้ก็พี่ก็มั่วซั่วนะทุกคนก็ขอโทษด้วยนะถ้าผิดนะ นี่เดี๋ยวดูกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างครับ ดู title เขานะ นี่เปิดตัวก็เป็นแชงเลยอ่ะโอ้โหเอฟเฟกต์อย่างดีเขาพัฒนาจัดเลยอ่ะเห็นไหมแตกต่างกับลูฟี่นะ ดูดิ โห เฮ้ยมีจับ NPC ด้วย อันนี้คือฟัน NPC นะทุกคน ดูดิฟาร์ม NPC โอ้โห damage มีบอกด้วยแล้วก็แบบโอ้โห โอ้โห stun จ้ะโอ้โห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 ฮาคีเหรอ โอ้โหฮาคีแรง
ฮาคิแรงจริงๆ
จริง ฮาคีแรงจริงสวยจัดทุกคน ใช่ฮาคีหรือเปล่าวะก็มั่วซั่วแต่น่าจะเป็นฮาคีเนาะ ดูฟันแชงคูดอันนี้คือเขาแบบมีแขนเดียวใช่ปะตอนนี้ น่าจะเป็นแขนเดียวนะทุกคนแชงคูดอันนี้โอ้โห เฮ้ยไคโดไคโดเป็นไงล่ะเจอแชงคูดผมแดงไปซิ อุ้ยน่ามันจัดสัปดาห์นี้ถ้าแบบเกมนี้มานะพี่มองว่า น่าจะติดอันดับต้นๆของแบบน่าเล่นนะเกมของ Roblox นะพี่มองว่าน่าจะน่าเล่นเลยแหละโคตรน่าหนุกไม่รู้ว่าจะเปิดตอนไหนนะเปิดตัวนี่เกมเขาทุกคนเกมเขาเฮ้ยติดดาวไว้ก่อนดิครับพี่ติดดาวไว้ก่อนแล้วกันไม่รู้ว่าเปิดตัววันไหนนะทุกคนคิดว่าน่าจะเร็วๆนี้แหละมั้งเพราะเขาทำเกมประมาณกี่เดือนแล้ววะน่าจะหลายเดือนแล้วแหละประมาณ3เดือนแล้วทุกคนน่าจะเดือนหน้าหรือว่าเร็วๆนี้แหละน่าจะมานะครับทุกคนเกมมันน่าสนุกโคตรหนุกอ่ะเห็นแค่แชงก็ตื่นเต้นแล้วอ่ะส skin นะทุกคนแต่ถ้าใครอยากดูแบบคลิปตรงคลิปเต็มนะครับเดี๋ยวพี่ทิ้งไว้ใต้เมนให้นะครับลองไปดูช่องเขาได้นะทุกคนแนะนำเกมมาใหม่ประมาณนี้นะครับเกมใหม่ๆนะครับบางคนแบบเบื่อเกมเก่าเหมือนพี่ไงไม่รู้ว่าจะเล่นแบบไหนอ่ะมีจะแบบเดิมๆอ่ะอยากเล่นแบบใหม่ๆแบบนี้เดี๋ยวก็น่าจะรอแบบนั้นนะครับแต่แบบ Anime FishingSimulator นี่คือไม่มาสักทีเลยทุกคนพี่รอแบบจนแบบเหนื่อยแล้วอะ Anime Fishing อะทุกคนนี่เขาบอกว่าจะมีEP 2เร็วๆนี้แต่มันก็ไม่มาสักทีนะครับก็โปรดติดตามต่อไปแล้วกัน <laughs> คือแบบนี้พี่ก็ชอบเล่นมากเลยนะครับทุกคนก็คลิปนี้มีเท่านี้นะครับคลิปนี้พี่มาอธิบายเฉยว่า map กำลังมาใหม่นะครับ map ใหม่นะครับประมาณนี้ทุกคนก็ถ้าใครชอบก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์พี่ด้วยนะครับเดี๋ยวเราก็จะได้มาเล่นกันนะทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ
คุณน่ะนางเอก ผมน่ะตัวร้าย ตอนจบคุณก็รู้ผมก็ต้องตาย กลับตัวกลับใจมันก็คงไม่ทัน ถ้าผมเป็นคนดีหนังเรื่องนี้ก็คงไม่มันเดะเอาเดะยอมตายเพื่อคุณทำไงได้ผมก็ได้แค่เนี้ยเดะเนี้ยเดะสไปเดอร์แมนกับแมรี่เจก็ต้องอยู่ด้วยกันนะเดะเธอมี